มาพี่น้อง บัดนี้ รอบนี้ตำบักม่วง <laughs> ตำบักม่วง นี่ ใส่ถั่วกับหอมแดงนะจ๊ะ ปกติจะบ่ใส่ถั่วดอก มื้อนี้อยากใส่จักหน่อย แล้วก็บ่มีปลาทอดพร้อม ก็เลยซื้อแคบหมูมากินกับ บ่ฮู้สิเข้ากันบ่ อันมื้อเช้านี้กินแล้วแล้วก็นอน นอนหลับไปตื่นหนึ่ง ตื่นขึ้นมาอยากกินตำบักม่วง ว่าสิตำกินเล่นตั้งแต่ตื่นใหม่ๆ พู้นล่ะ ตอนนี้ โอ๊ย บ่ได้เวียกได้งานก็เลยเฮ็ดเวียก เปิดมาว่าสิเฮ็ดเวียกจักคราว ก็บ่ได้คือเก่า <laughs> อ่ะ อุ๊ย อุ๊ย แม่ ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่านะ ปกตินี่บักม่วงนี่ต้องปลาทอดปิ้งปลาไปซั่น อันนี้แคบหมู แคบหมูจ้า แคบหมู แคบหมูแบบติดมัน อันเดือน 2-3 เดือนคืนหลังมาหั้น กินของทอดเร่ง นี่ล่ะ กินเพิ่นนี่ล่ะเร่ง กินเร่งแฮง เป็นใด สลอไปตรวจหาน้ำตาลในเลือด เอ้ย บ่แม่น สลอไปตรวจหาไขมันในเลือด เป็นใด ไตรกลีเซอไรด์ 300 จ้ะ แต่ว่า LDL 17 หมองงตรงว่า LDL คือ 17 แต่ว่าไตรกลีเซอไรด์คือ 300 นะ LDL ไม่น่าจะน้อยขนาดนี้นะ ว่าซั่นว่า อันน้อยก็สิบ่ให้เฮาน้อยเด้ แต่ว่าหมอจะให้ยาลดไขมันไปตัวหนึ่งนะ เป็นไตรกลีเซอไรด์ยังมีอยู่ ว่าซั่นว่า ก็เลยว่าเฮาเฮ็ดหน้าอ้ำอึ้งเนาะ อันหมอก็เลยว่า ถ้างั้นเอางี้ไหม หรือยังไง หรือจะปรับเปลี่ยนวิธีการกินดู จริงๆ ถึงได้ยามาฉันก็บ่กินดอกจ้ะ เพราะว่าฉันรู้ตัวฉันอยู่ว่า ฉันกินอิหยังไปหลายช่วงนั้น แล้วก่อนมื้อไปโรงบาล ฉันก็กินกะเพราหมูกรอบ มีหนำซ้ำ คืนก่อนที่สิไปโรงบาล หมู่มาหา หมู่เลยซื้อน้ำเก๊กฮวยให้กระป๋องบักใหญ่ ปกติอิฉันบ่กินนะจ๊ะ กินได้ แต่ว่าจะบ่กินเป็นกิจจลักษณะ บัดนี้อิฉันก็ไปผสมกับโค้กจ้ะ แล้วก็กินก๋วยจั๊บเรียงมื้อจ้ะ มันจะบ่ขึ้นได้จั่งใดไตรกลีเซอไรด์ ฉันก็เลยบอกว่าขอคุมอาหารเอา มีหนำซ้ำกินขนมจีนอีก เรียงมื้อพร้อม ฉันบ่รู้ว่าของดองนี่ ของดองน่าจะมีประโยชน์ แต่ว่าที่มันขึ้นน่าจะ หมอบอกว่ากินกับผัดทอดอะ ผัด มันจะมากับผัดทอดโดยตรงเนาะ ไอ้ไตรกลีเซอไรด์เนาะ ฉันก็เลยบอกหมอว่าฉันไปกิน กะเพราหมูกรอบมา ปกติฉันจะบ่กินกะเพราหมูกรอบ แต่ร้านนี้เพิ่นเฮ็ด <coughs> บ่เหนียว ฉันก็เลยกิน หมอเลยว่าชัดเลยว่าซั่นว่า พอกลับออกจากโรงพยาบาล หมอบ่ให้ยาเด้ เพราะว่าฉันขอมาปรับอาหารก่อน พอกลับจากโรงพยาบาล ฉันเลยมานั่งทบทวนว่าฉันกินอิหยังไปแหน่ ฉันก็เลยค้นพบว่า แคบหมูเกือบทุกมื้อที่กินตำแตง ส้มตำ ตำถั่ว แคบหมูมื้อละสองซอง เกือบทุกมื้อ แล้วแม่ทอดไข่เล้ง กินทอดไข่ บ่พอ เจ้าของเฮ็ดผัดผักกิน เพราะว่าผักคะน้ามันเสียก็ต้องเอามาผัด ผักบุ้งมันขายบ่ได้จ้ะ ต้องเอามาเด็ดใบเหลืองๆออกผัด กินผัดทอดซุมื้อ เกือบทุก บ่แม่นว่าทุกมื้อดอก เกือบทุกมื้อ คันเจ้าของบ่เฮ็ดเอง แม่ก็เฮ็ดไข่ทอดเนี่ย แต่ว่าอันนี้เกือบทุกมื้อ กินติดๆกันเลย ในก่อนมื้อที่สิไปหาหมอ เป็นใดไตรกลีเซอไรด์ ไม่ได้สูงมาก แต่มันอยู่ในระดับที่สูง แต่ไม่ได้สูงมาก จริงๆมันจะอยู่ที่ 150 ไม่เกินเท่าไหร่อะ ไม่เกิน 250 หรือเปล่า หรือไม่เกิน 200 มันควรจะอยู่ประมาณนี้ แต่อันนี้มันขึ้นเป็น 300 ยังถือว่าไม่สูงมาก ที่ไปตรวจไม่ใช่แล้วนะ รู้สึกปวดหัวใน ไม่ได้ปวดท้ายทอย แต่ปวดตรงเนี้ย ปวดจี๊ดจี๊ดจี๊ดเงี้ย ทุกวัน ปวดพอรำคาญ เหมือนไม่รู้เป็นเส้นที่เส้นประสาทหรืออะไรก็ไม่รู้ นั่นล่ะ ก็เลย เอ้ย ลองไปตรวจมันกันนะ สลอนะ แต่ก็ดี ก็ไปตรวจก็ดีจ้ะ เราจะได้แบบควบคุมอาหาร หมอก็นัดไปตรวจอีกหั้นล่ะ แต่ว่าฉันก็บ่ได้แบบว่าแบบเคร่งครัดกับเจ้าของขนาดนั้นเด้ ถึงมันสิขึ้นอีก ฉันก็เอายามา ฉันก็คงบ่กินยา คงจะลดพวกของทอดลง แล้วก็เดี๋ยวมันก็สิได้ขึ้นภูอยู่เรื่อยๆ ฉันก็คิดว่ามันก็สิบ่ได้กินแล้วนอนคือช่วงนี้นะ ช่วงนี้ฉันกินแล้วนอนนะ พอได้อยู่ พอได้อยู่จ้า ตำมะม่วงกับแคบหมู ไปแล้ว